ตำนั่นจนเสาไฟจนล่ม โอ้ย แน่นอนนะวะ อีซูออนิวนะครับ แข็งจริงๆ
ไปทะเบียนปลอมบ่จักเบิ่งไปภาษีดูไปทะเบียนปลอมบ่จักเว้ย
บอกมันบ่มีของมีหยังนักนะ
บ่ได้บังคับตำรวจวนอยู่มันได้พูด
แม่นบ่
แม่นวนไปวนมาอยู่
โอ้ ไฟดับทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว
47 อยู่เลย ไป วงกลมอะไร
ไฟดับเบิดอำเภอเลย
โอ้ย หน้าตาล หน้าตาล
โอ้ เฮ็ดโหดแท้วะ
เรื่องหน้าตาลเรื่องปทุมราช
อุบัติเหตุนะครับ หาลืมรายงานตัวเลยครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ
847
อุบัติเหตุรถชนเสาไฟนะครับ เสาไฟฟ้าแรงสูง คน บอกได้เลยว่ายับนะครับสำหรับงานนี้ เฮ้ย ตำจนหมุนหมด เสียงรถตำรวจ
คนบ่เป็นหยัง
ถอดแล้วบ่ คอแบต
ถอดแล้วสิหนุ่ม ถอดแล้ว
เขาก็กินข้าวแล้ว เขาก็กินข้าวก็ไม่หน่อย
มาแล้ว มาแล้วนะครับ โอ้ สุดแยกไปเลย
กินข้าวเว้ย
แต้ม โอ้ บ่น่าเชื่อ มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน เสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ต้นบักใหญ่หนึ่ง
คนเขาเป็นยังไง
คนเจ็บเติบเลยครับเวียด ตำเสานี่มันธรรมดาเลยเนาะ
เงือดไหล
เงือดเนาะ
ถือไปไหม แม่นบ่ใช่เสาคือเฮือนหลังนี้แล้วเนาะ สิว่าบ่โดดขึ้นแล้ว
แม่นแหละ ครับ บ่ เสาตัวนี้บ่น่าหักนะ มันสิโพดข้างแน่แท้
มันก็แล่นมัน 180
โอ้ แม่นบ่
เขาคือบ่หลุดโค้งไปอยู่พุ้น
เนาะครับ โอ้ย
ยามใดล่ะไฟสิมา
บ่ได้มาง่ายแหล้ว
จังว่าพาลูกขึ้นรถมานอนเปิดแอร์
บ่ได้ในรถบ่
จังว่าขี่ออกมาเบิ่ง ดับเบิดเลย
โอ้ย
สามอำเภอ
สามอำเภอ
หน้าตาลฮอดปทุมราช
เออปทุมราช
ขั้นเดียวนี่เป็นเหตุ
เขามาจักคน
จังว่าคือผู้เดียวบ่4847ว่าป้ายมันคืองามดีแท้วะ
แล้วจะว่าไปเคยเห็นอยู่ไป
มื้ออื่นมื้อเฮ้ยเลขออก
โอ้เป็นแนวทางเลย4847ป้ายทะเบียนเหรอเจ๊เฮ็ด
จะมาจังได
เจ้าหน่ะมาในสะพานนะครับสะพานนะ <laughs> ไม่
ไม่ลอย
ไม่บลูทูธ
ได้ยินเสียงไฟช็อตที่แดง
โอ้ เก่งโพด รถคันนี้
มันต้องจังดับอยู่ซื่อกระดับ
ยอมรถคันนี้
ถือว่ามุนบ่แห้ง
PC 200ยังยอมได้นี่
ถือว่ามุนบ่แห้งปานใด
แม่นมันต่ำน่ะแต่ของมันโคตร
มันบ่แห้งแนวใดจะว่าปาน
บ่แห้งตัวเบิ่งเสาไฟต้นบ่แห้ง
แสดงว่าเสามันกรอบเลยเนาะ
เนาะ
เสาบ่ได้มาตรฐานครับ
ปกติแล้วมันต้องยอไปว่ากระจกบ่แล้วปาด
โอ้ยเดือดร้อนซ้ำเพื่อเลย
ไผ
บักเสือนี่มาผู้เดียว
ไฟจังมาจำหน้า เขตบ้านเฮาไฟมาจำหน้า
แต่ว่าอยู่ไกลบ่ได้นี่เอ็นลงเอ็นลงเลยนะนี่เสาอันห้านี่
เดี๋ยวไปอยู่ไว้อยู่
ไปแบกไว้นะเฮีย
สิไปอยู่ไว้
โอ้ตายตายตาย แรงจัดนะครับสำหรับ Isuzu All New คันนี้นะฮะ
เอากันสิเป็น
โทรศัพท์น่ะเขาไปแล้ว ไป
โอ้ All New All New พ่อบอก All New
บ่ซื้อเด้นี่
โอ้มันก็โพดด้วย
บ่ซื้อมันแห้งโพด
เร็วแรงทะลุเสาไฟ
นี่ขึ้นบ่ได้แต่กกไม้เลยว่าขึ้นเสาไฟได้
บอนุ่น
ขึ้นกกไม้
ทำมันลั่นเนาะทำมันลั่นเนาะ
อย่ามันลั่นลงอีก
เอาใบมีดมาใส่เนาะผ่านด้านหน้าวะ
บ่รถรุ่นนี้ขึ้นกกไม้บ่ได้แต่ว่าขึ้นเสาไฟได้
มันก็โพดเสาไฟฟ้าแรงสูงเนาะมันธรรมดาเลย
อีซูก็เฮ็ดดีแท้
ท่านไหนที่สนใจรถกระบะรุ่นนี้นะครับ รีบตัดสินใจเลยนะเพราะว่าแข็งเหลือเกินนะครับ
ขึ้นบ่ได้แต่กกไม้แต่ว่าขึ้นเสาไฟได้
อุ้ย โพดโพดโพด
เคยบ่ขึ้นไปตำบ้านเนาะ
ท่านผู้ชมล้นหลามนะครับ โอ้ออกดังบรรยายจากของหมอนี่เลย
ออกดังก็สูบดังดังสิวะข้างใน
สูบดังๆเลยใช้เฮ็ดให้เบิ่งไหมด้วย อ้า <laughs> โอ้ท่าเอาโอเค
บ่ได้ขายของนอก
บ่ได้ขายของเลยเจ๊กเอ้ย
มามื้ออื่นมาจักจะสิได้ขายเลย
ขอล่าแล้วแนวนี้
อากาศใครอยู่อากาศพออยู่
แข็งโพดแข็งโพด
ใครอยู่อากาศพออยู่เนี่ย
บ่เคยทอดแย่สิ